กูมีความเป็นคนอยู่ กูขอได้ไหม กูขอไถ่โทษไถ่บาปได้ไหม กูจะรับเลี้ยงลูกรับแทนให้เหมือนลูกกูเลยกูขอได้ไหม
ไม่
นะกูอายแล้ว
ไอ้แผนเป็นเรื่องของมันบ้างมันเป็นหลานกู น้ำหน้าอย่างมึงเหรอจะมาเลี้ยงหลานกูได้ ถ้ามึงไปมีเมีย แล้วเมียมึงรังเกียจหลานกูหลานกูจะอยู่ได้ยังไง ให้ตายยังไงกูก็ไม่ให้หลานกูไปอยู่กับใครทั้งนั้น ไม่มีใครรักหลานกูเท่ากับกูอีกแล้วกูไม่ให้
กูเข้าใจ กูรู้ว่ามึงกลัว กูขอสัญญาเลย กูจะเลิกทุกอย่าง เลิกสัมมาเลเทเมาเลิกเป็นนักเลงหัวไม้ กูจะเลี้ยงหลานมึงให้เป็นอย่างดี กูขอเธอ
ไอ้ตายยังไงกูก็ไม่ให้ไอ้เวียด สันดานนักเลงอย่างมึง จะเลิกได้หรือไง ไม่มีใครรักหลานกูอีกแล้ว
อ๋อ มึงกลัวกูไปมีเมีย แล้วเมียกูไม่รักหลานมึงใช่ไหม กูเข้าใจ แล้วกูต้องหาผู้หญิงที่เขารับหลานมึงได้ กูต้องมีเมียที่เขารับในสิ่งที่กูต้องให้เป็นได้ต้องการได้ ใครจะรักหลานมึงจริงๆแล้วกูจะไปหาที่ไหน กูจะไปหาใคร สังคมอ่ะ ในข่าวก็เห็น แม่เลี้ยงตีลูกเลี้ยงมึงกลัวใช่ไหม กูก็กลัว แล้วกูจะหาเมียที่ไหนที่จะรักหลานมึง ทวง
ไง
เอากูปะล่ะ ใช่เอากูทำผัวปะล่ะ
ทำใจเพราะหลานกูไม่ยอมนะเนี่ย
มึงยอมใช่ไหม
เออเอาก็เอา
ดวง กูสัญญา กูจะดูแลมึงกับหลานไปอย่างดีเลย มานี้มานี่ เร็ว ไอ้เวียดคนพาล เคยทำผิดก็อยากจะคิด แก้ไข
เอาจริงเหรอวะ
สงสาร ลำแพนจับใจ จะทำชะไหน แล้วนี่ ลูก
นะลูก
ลำแพน ต้องกำพร้า เพราะเราไปฆ่าแม่มัน จะต้อง ทำเรื่องสำคัญ เพราะว่า แม่มัน ไม่มี อยู่ด้วยกันนะ
ต้องตก กระได
กูจะเลี้ยงดู
พ่อ โจร ป้า ต้องเป็นคนเลี้ยงเจ้า
แอน
มันคงเป็นกรรมแต่ก่อนเก่า เคราะห์มันเข้า มาขี่
เชื่อใจ
ฉันต้อง จำใจ อยู่กับไอ้เวีย
เนี่ย
อะไรวะ
จะเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว มึงจะเรียกไอ้เวียไม่ได้นะมึงต้องเรียกป้า พี่เวียดพี่เวียด
นี่กูต้องเป็นเมียมึงจริง
มึงต้องเรียกให้ได้มึงรู้ไหมว่าเด็กนาฏศิลป์ศาลายาเรียกกูป้าบิ๊กทุกคนเนี่ย
ย้ำจังเลยนะ
น้องน้องรุ่นน้องกู
ฉันต้องจำใจ
ผู้ดึง
อยู่กับพี่เว
เดี๋ยวไม่ได้กับมึงีละดึงอะไรกูขนาดนี้
ย ทั้งที่เคยเกลียดมัน มา ถ้าอยู่ คนเดียวลานคงลำบากเพราะความจน ยากขยี้
ไม่เป็นไร พวงเอ๋ย พี่จะไม่ ละเลยดูแล
โชคดีของฉันนะ
เดี๋ยวจะเป็นพ่อ ให้หลานแก
รู้
ส่วนเรื่องแม่ ฟังพี่ สองเรามารวม รวมพี่รม มาสร้าง น้ำนม ดื่มฟรี
ไปไป ไม่ต้องร้องแล้ว
เลิกทุกอย่าง เลิกกินเหล้า เลิกเป็นนักเลง เลิกหมด ยกเว้นเรื่องผู้หญิง อันนี้ขอค่อยๆเลิก
โชคดีนะแม่นะได้ผัวดีดี
เพราะว่าเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวหักดิบตายนะบอก